เลยอะห้าเซตอะ เออ คนดูเยอะมากโอ้คนดูเป็นหมื่นเลยอะ อยากได้หมวกมีอีกไหม หมวกปิด pre-order ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องรอส่งล็อตนี้ให้เสร็จครบทุกคนก่อน เพราะว่าตอนนี้เราทยอยส่งเป็นล็อตตามเรียงลำดับเนาะ แล้วก็บางพื้นที่ก็ยังส่งไม่ได้ เพราะว่าเป็นพื้นที่สีแดง เขาไม่รับของ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เวลาในการรอนิดนึง เราส่งให้ตามลำดับเลย อืม <laughs> เออสามศูนย์ทั้งเหรียญทองและเหรียญทองแดงเลย พี่เน่สวัสดีค่ะ คิดถึงใช่ไหมล่ะ ว่างใช่ไหมล่ะ เออ ทำเสื้ออีกไหมเสื้อคงไม่ได้ทำค่ะ แต่ว่ายังเหลือเสื้อที่ที่ที่ยังอยากประมูลอีกสองตัวคือสองสีคือสีเหลืองกับสีน้ำเงิน แต่ว่าขอดูวันก่อนว่าเราจะมาประมูลวันไหนดี มีใครอยากได้ไหมคะ จะได้ร่วมกันทำบุญ อืม เมื่อที่แล้วอ่ะมีคนแบบประมูลแล้วประมูลเยอะมากแล้วเราแบบรู้สึกว่าโหคนคนจิตใจดี